วันนี้นะครับจะมาสอนใช้ เอ ไอ ใน Photoshop เปลี่ยนหน้าแบบ ซึ่งเปลี่ยนได้ทั้งบางส่วนนะครับ ตาหูจมูกปากอะไรพวกนี้นะครับ เปลี่ยนได้หมดเลย และเปลี่ยนแบบทั้งหัวไปเลยก็ได้นะครับ ไปดูวิธีการทำผมมีภาพนี้อยู่นะครับ เป็นใบหน้าของเอ่อผู้หญิงเอเชียเนาะต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใบหน้าตรงนี้ ตา จมูก ปาก เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำไปไปทีละส่วนนะครับ เอาตรงนี้เอาเป็นแบบเปลี่ยนเปลี่ยนตาจมูกปากก่อนนะครับ ผมก็ใช้ตัว Lasso Tool นะครับ Lasso Tool นะ เลือกไว้นะครับ เนี่ยอ่ะผมก็เลือกไป แล้วลากลงมาเลย แล้วลากแบบนี้เลยนะครับให้มันครอบคลุมนะ พอมาถึงจุดเริ่มต้นนะคุณก็ปล่อย มันก็จะกลายเป็นเส้นประแบบนี้ ด้านล่างเป็น context bar นะ ตัวเวอร์ชันใหม่มันจะมีแบบนี้เลยนะครับ คุณก็คลิกไปครับ generative fill อ่าแล้วคุณก็ใส่ไปเลย เอาเป็นผู้หญิงใบหน้าแบบยุโรป อ่าผมจะเปลี่ยนเลยนะ อ่า European อ่า European woman face โอเค แล้วก็คลิก generate นะครับ อ่า แล้วก็รอสักครู่ อ่า เห็นไหมครับ ภายในพริบตาเลยนะ แล้วเขามีให้เลือกด้วย สาม แบบนะครับหนึ่งทับสามก็คือใบหน้าแรกนะคุณก็เลือกดู ชอบแบบไหน อ่า ใบที่ อันนี้แบบที่สองนะครับ อันนี้แบบที่สาม เห็นไหม เนียนเลย คือคุณสังเกตไหมครับว่าผมยังเหมือนเดิม โครงหน้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมเลือกเฉพาะส่วน อ่า ทีนี้ภาพเดิมนะครับ ภาพเดิมนะ ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนแค่บางส่วนนะครับ เช่น เปลี่ยนตา อ่ะ เปลี่ยนตานะครับ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ อ่า ผมก็เลือกไปเลยแบบนี้นะครับ ทีนี้ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมก็กดปุ่ม อ่า ชิปค้างเอาไว้นะครับ เห็นไหม มันจะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมาใต้ cursor นะครับ แล้วคุณกดค้างไว้เลยนะ ปุ่ม shift คุณก็ลากไปนะครับ มันก็จะเป็นการเลือกอีก area หนึ่งนะครับ ขึ้นมาคู่กันแบบนี้นะครับ อ่ะ generative fill คลิกไปอ่ะผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ beautiful blue eyes นะครับ อ่ะอยากจะให้เป็นตาสีฟ้านะ คือถ้าเราไม่ได้กำหนดแบบลักษณะพิเศษโดยเฉพาะครับ ก็เราใส่คำกว้างๆไปก็ได้ครับ ว่าเป็น beautiful นะ บางคนถ้ารู้เรื่องของการแต่งหน้าเนาะ คุณอาจจะเพิ่มเติมอะไรอ่ะ เป็น eye shadow สีอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก็ได้นะ ผมอาจจะใส่เป็นอ่า pink อ่า pink eye makeup ใช้คำว่า makeup ก็ได้นะครับกด generate อ่าเห็นไหมตาสีฟ้านะครับ แล้วก็ไอ้ทาเปลือกตาสีชมพูนะครับ นะคือคือถ้าคุณมีความรู้เรื่องการแต่งหน้าเนี่ย ตรงนี้คุณจะเล่นได้เยอะเลย นะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะเนี่ยเห็นไหม นะครับอ่าผมอาจจะ ผมอาจจะทำเป็นสีที่ ที่ปากหน่อยก็ได้ครับ ปากผมอาจจะเอาเป็นเป็นสีชมพูกว่านี้นะครับ ผมก็ใส่ไป pink color ง่ายๆเลยนะครับ กด generate อันนี้มันจะดูตลกตลกหน่อยนะ <laughs> นะอ่าลองเปลี่ยนภาพดูนะครับ อ่าอย่างเงี้ยโอเค โอเคหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คุณลองไป adapt ดู อ่าทีนี้อ่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหมดเลย ทั้งหัวเนี่ยนะครับคุณก็อาจจะต้องใช้วิธีการลากคลุมแบบแบบนี้ไปเลยนะ จริงๆอาจจะต้องลากคลุมผมทั้งหมดเลยด้วยนะ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะอันนี้คุณก็ อาจจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ อ่าผมก็ใส่ไปนะครับอ่า vibrant color makeup ก็คืออยากให้เป็นการแต่งหน้าที่แบบ เป็นแฟชั่นที่มันหลายๆสีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ผมสีทองนะครับ แล้วก็ใบหน้าเป็นผู้หญิงยุโรปนะครับนะก็กด generate ไป อันนี้คือเปลี่ยนเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ คือด้วยความที่เมื่อกี้ผมเลือกแล้ว ไอ้เส้นผม บริเวณนี้ผมไม่ได้เลือกเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจากตัวแบบเดิมเนี่ยก็จะมาแซมนะ มันก็อาจจะดูแปลกๆ ถ้าย้อนไปเมื่อกี้ก็คือควรจะเลือกทั้งหมดไปเลยเนาะ อันนี้แบบที่สอง นะครับ แบบที่สามนะ ส่วนคอกับเสื้อแล้วก็พื้นหลังเนี่ยยังเหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่ได้เลือกส่วนนั้นถูกไหม ทีนี้พอเราทำไปแล้วนะครับ ผมจะมาแก้ตรงนี้อยากได้แบบลืมตามากกว่า สังเกตที่ layer นะ อันนี้เป็น layer ที่ เอ ไอ generate มาใหม่ใช่ไหมครับอลองปิดตาดู ก็จะเป็นภาพเดิมนะครับ ถ้าเราจะแก้จากภาพนี้ เราก็ควรเลือกที่ layer นี้เหมือนกันนะตัว layer ที่เป็น เอ ไอ เนี่ยนะครับ แล้วก็ Active แล้วก็ไปคลิกตรงนี้ด้วยครับ ตรง thumbnail ตรงเนี้ยให้มันให้มัน Active ขึ้นมานะครับ แบบนี้ อ่า ก็ไปลากคลุม เอาเป็นทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ อ่า นะครับ ก็ open open eye generate ก็จะเป็นแบบที่ลืมตามาแบบนี้ ทีนี้เราก็อาจจะ เลือกต่อนะครับ Vibrant นะ Vibrant Makeup Vibrant Makeup Color อ่ะ แล้วก็เรากำหนดไปด้วยว่า Open Eye นะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้นางแบบหลับตาไปอีกอ่าเห็นไหมครับ เราต้องกำกับบอกให้เขารู้ด้วยว่า ไม่ต้องหลับตา <laughs> นะครับ ก็เลือกเอา คือตรงนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะเล่นต่อนะครับ เริ่มมันละ <laughs> นะครับ อ่ะ ก็วงวงไป อ่ะ ผมใส่อันนี้ไปนะครับ Many Glitter Stars นะครับ แล้วก็ Light Pink อ่า ก็เหมือนกับเป็นสีชมพู บางๆเนาะ ไม่ต้องหนานะครับ กด generate ไป นะครับ อ่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ลองดูว่าชอบแบบไหน <laughs> นะ ทีนี้อ่ะถ้าผมอยากจะเปลี่ยน background เป็น bokeh อ่ะ สมมุตินะ เป็น bokeh นะครับ อ๋อ ใช้ Lasso Tool เหมือนเดิมนะครับ bokeh อ่า star เป็น shiny star นะครับ เป็นดาวแบบเรืองแสงสะท้อนแสงอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ generate อ่ะ มันก็จะใส่เป็น เป็นแบบนี้มาให้เลยนะครับ เป็นการตกแต่ง ฉากหลังเนาะนะครับ อ่ะ ลองดูว่าชอบแบบไหน อ่า นะ ลองเอาไปเป็นไอเดียในการแต่งภาพดูนะครับ ภาพคน นะ ใช้เทคนิคนี้ ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ในโปรแกรมเขาก็จะฝัง เอ ไอ แบบให้แต่งภาพแบบใช้ง่ายๆเลยนะครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องมีการตัดต่อกันวุ่นวายพอสมควรนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนสีเนี่ย ก็จะต้องใช้เครื่องมือพวก brush นะครับ มาแก้มาอะไรกันมากมาย แต่ตอนนี้เนี่ย เอ ไอ เนี่ยอาจจะบอกว่าเสกได้ก็คือประมาณนั้นเลย ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ